ตีโม่กำลังเทน้ำส้มลงแก้ว แต่ไม่ทันระวังตัว ดุนยาจึงมาแอบเอาน้ำส้มไป แล้วเอาแก้วเปล่ามาวางไว้ ดุนยาได้น้ำส้มมาแล้ว ก็เอามาให้พวกอาบังดู ส่วนพูโตที่กำลังจะกินน้ำส้ม ก็เพิ่งรู้ตัวว่าน้ำส้มของเขาหายไป ดุนยากินน้ำส้มจนหมดไม่ยอมแบ่งให้กับเพื่อนๆเลย อาบังจึงอยากทำแบบดุนยาบ้าง อาบังแอบย่องมาด้านหลัง เมื่อพูโตเผลอ อาบังก็รีบเอาน้ำส้มไป แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆดู เมื่ออาบังมาถึง ก็รีบกินน้ำส้มจนหมด ไม่ยอมแบ่งให้กับหนูน้อยเลย พูโตก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าน้ำส้มของตัวเองหายไปอีกแล้ว หนูน้อยแอบย่องมาที่ด้านหลัง แล้วก็เอาน้ำส้มมาให้เพื่อนๆดู อาบังเห็นแบบนั้นก็อยากกินอีก หนูน้อยจึงยอมแบ่งน้ำส้มให้กับอาบัง แต่ดุนยาสมองเหลี่ยมแอบเอาเชือกไปมัดเท้าของหนูน้อย แล้วก็เอาเชือกไปมัดติดกับล้อรถเอาไว้ ในตอนนั้นพูโตกำลังจะกลับบ้าน แต่ก็ได้มาเจอกับพวกหนูน้อย พวกหนูน้อยจึงรีบพากันวิ่งหนี ทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมด เหลือแต่หนูน้อยคนเดียวที่หนีไปไหนไม่ได้ เพราะขาของหนูน้อยถูกเชือกมัดเอาไว้อยู่